บริษัทพราวเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับ luxury บุกตลาด real demand ในทำเลหายาก ย่านเซ็นทรัลบิสเนสดิสทริกต์ 4 โครงการ รวมมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท นางสาวพราวพุทธ ลิปตพัลลภ กรรมการบริหารบริษัทพราวเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนกล่าวว่า พราวเน้นการพัฒนาโครงการออกแบบที่อยู่อาศัย และการให้บริการภายใต้แนวคิด More Than Just Living สัมผัสการใช้ชีวิตที่มากกว่า ด้วย 3 คุณค่า เพื่อสร้างประสบการณ์และความแตกต่างให้ลูกค้า เน้นการดูแลมากกว่าแค่เรื่องบ้าน พร้อมดึง partner ผู้เชี่ยวชาญด้านการให้บริการด้านสุขภาพ การบริหารงานบริการของโครงการระดับโลก และอีกหลายกลุ่มธุรกิจมาร่วมสร้างสรรค์รูปแบบการใช้ชีวิตที่มากกว่า ตั้งแต่การออกแบบที่อยู่อาศัย จนถึงการบริการหลังการขาย สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าระดับบนได้อย่างมีประสิทธิภาพ